ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์แต่มันแฝงความสุขอยู่ในนั้นแหละครับเหตุใดสิ่งที่สวยงามและบริสุทธิ์อย่างความรักเนี่ยจึงต้องมาพร้อมกับความทุกข์เมื่อเรารักเราก็จะเปิดใจทำให้ตัวเองเสี่ยงต่อความเจ็บปวดและการสูญเสียแต่ความเปราะบางนี่เองมันทำให้ความรักเราลึกซึ้งและมีชีวิตชีวามากขึ้นความทุกข์ในความรักมันได้หลายรูปแบบด้วยกันความเจ็บปวดจากการพรากจากกันความกลัวที่ต้องสูญเสียความท้าทายจากความเข้าใจผิดและการทดสอบความไม่ลงรอยกันสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สัญญาณบ่งชี้ถึงความรักที่มีความบกพร่องนะครับแต่มันเป็นความรักที่แท้จริงและลึกซึ้งและมันมีผลกระทบต่อความรักที่เราต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงความยืดหยุ่นความแข็งแกร่งผ่านประสบการณ์และความทุกข์ทรมานเหล่านี้ในทุกความท้าทายมันจะนำมาซึ่งความสุขที่ซ่อนอยู่ในนั้นซ่อนอยู่ในสิ่งที่ทำให้เราเติบโตสิ่งที่เราได้สัมผัสความผูกพันที่เราได้เสริมสร้างให้มันเกิดความแข็งแกร่งและความเข้าใจที่เราพัฒนามันมันเป็นความสุขที่เราได้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวความสบายใจจากความทรงจำที่มีร่วมกันและความตื่นเต้นจากการเอาชนะอุปสรรคด้วยกันการที่จะโอบรับความรักได้อย่างที่แท้จริงนั้นเราต้องยอมรับทั้งความทุกข์และความสุขที่มันนำมาเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเดินทางของความรักไม่ใช่เส้นทางของความสุขสมบูรณ์แบบตลอดเวลาแต่มันเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวมีขึ้นมีลงเป็นเส้นทางที่ทดสอบความผูกพันระหว่างเรากับคนอื่นแต่ท้ายที่สุดมันก็จะกระชับความผูกพันนั้นมากขึ้นอย่ากลัวที่จะรักเพราะความทุกข์ที่ทรมานอาจจะเกิดขึ้นจงยอมรับมันครับว่ามันซับซ้อนมันเป็นสิ่งที่น่าทนุถนอมมากน้อยแค่ไหนมันมีความสุขที่ซ่อนอยู่ในความท้าทายเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนให้ประสบการณ์ความรักของคุณมีทั้งสนุกสนานและมีความเจ็บปวดบ้างแล้วคุณจะเข้าใจกันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเพราะท้ายที่สุดแล้วการเดินทางผ่านความรักถือเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งและเติมเต็มที่สุดในชีวิตของคนเราละและขึ้นชื่อว่าความรักนั้นไม่ว่าดีหรือร้ายยังไงก็คือความรักครับและมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอมันทำให้เรามีความสุขแน่นอนก่อนจากกันไปนะครับบอกลุงตี่นะครับว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับอยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO